ไม่ออกนะ
ผมอยู่ตรงไหน
ตรงนี้นะตรงไปตรงไป เคียงฝั่งซ้ายอ่ะ
เดินฝั่งซ้าย
เคียงฝั่งทางฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายใช่ใช่
ข้างบนนะนะข้างบนถูกปะ
ขอบคุณนะ ฝากยกเจ็ดหนึ่งที่ปักหมุดนะบอกว่ามาจากหลอนตะเบียนนะครับนะฮะฝาก ห้าสิบบาท ขึ้นไป มีเหรียญพ่อรวยพ่อกวยพ่อพัดแจก เมื่อกี้เห็น หมาหอนด้วย ตอบเพจนะครับตอบเพจเลยว่ามัดรวมมีสอง
ข้าวต้มมัด โอ้ยร้อน
มัดรวมมีสอง
สวัสดี ยินดีต้อนรับมัดรวมมีสอง เข้ามาแล้ว
พี่เป้เปิดแล้วนะ
กดไลค์กดแชร์ กันทุกคน ย้ำ แชร์ทุกคน
เมื่อกี้เห็นมือมือโผล่มาถึงข้อศอกเลย
ไม่แชร์ผัวทิ้งเมียทิ้ง
มัดรวมมีสอง
นอนไม่ได้กระสับกระส่าย
ตับพิการ ลิ้นไม่รู้รส
แคปไว้แคปไว้ เจอกันในนี้นะฮะไปพี่เป้ขึ้นไลฟ์อยู่
ลมหายใจเหม็นเหม็น
ตอนนี้ผมไม่กล้าพุ่งตรงไม่กล้าออกจาก
อย่างนี้ใช่ไหม
รายการ ไปทุกคนไปมัดรวม วี สองนะขอบคุณด้วยนะที่ปักหมุด ปักหมุดนะครับยกเจ็ดหนึ่ง แอดไลน์ตามที่ปักหมุดเลยนะจ๊ะบอกกับว่าบอกว่ามาจากหลอเฮียดูนะ บอกมาจากหลอเฮียนะฮะ ไปทุกคนเร็วมัดรวม วี สอง
มันเหมือนหัวคนโผล่ตรงเรือว่ะ
กูเห็นแขน เห็นแขน เอาเอาไปแน่เอาให้แน่ เอาให้แน่เลย
ใส่ขากล้อง สักครู่นะครับทุกคน
เฮ้ย นอนนี่แล้ว
นะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะขอแค่คนละหนึ่งแชร์นะครับนะ
ทำไมทุกพฤหัสผมง่วงจัง อ่ะอ่ะอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มัดรวมมีสองนะฮะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์
ยัง
เอาว่ะ ของมันต้องมี อ้าวเหี้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นะเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์พวกเราก่อนเป็นกำลังใจพวกเราก่อนนะครับ นะ ถือว่าขอร้องแหละ วันนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้หวยออก
เออ นะครับเดี๋ยวจะลองไปถูๆแล้วก็
ไถไถ
เดากันเอาเองนะ ว่า เลขอะไรนะครับแต่ตอนนี้ต้อง กดแชร์พวกเราก่อนนะครับกดแชร์พวกเราก่อน นะเดี๋ยวไปดูให้นะ ว่าเลขอะไรนะ แต่ต้องแชร์ก่อนนะครับ
ใครไม่แชร์คืนนี้ขี้ไหลครับ เหมือนพี่ลอม
กูไหลทุกคืนอยู่แล้ว
อะไรไหล
ขี้
ขี้
เออขี้กูไหลทุกคืนอยู่แล้วไอ้เป้
ครับนะทุกคนนะฮะกดแชร์นะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมทุกท่านนะฮะไม่ต้องงกแชร์เลยนะครับนะช่วยพวกเราแชร์หน่อยนะครับนะ
ครับ เออ
แชร์ไปนะฮะค่ำคืนนี้นะฮะนะ แชร์ไปนะครับ
แชร์พวกเราหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปขอเลขให้นะ
ล็อกล็อก ล็อก มันมันไม่มีมือใช่ไหมวะ
อะไรนะ
มันไม่มีมือใช่ไหมวะ
ที่ไหน
เนี่ยกูกูส่องดู
ไหน
ตรง
มันอะไรนะ
ตรงข้าแป้งอะ
มันมีอะไร
เหมือนมือ
เฮ้ย ตรงคราบแป้งเหรอ เอ้า ทุกคนแชร์นะครับเดี๋ยวไปส่องให้ดูตรงคราบแป้งนะ แล้ว ดูกันเองเด้อ นะแต่ต้องแชร์พวกเราก่อนนะครับ เมื่อกี้ใครได้ดูบ้างเมื่อกี้ใครได้ดูบ้างคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย นะใครได้ดูบ้างคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย เอ้ยมึงนี่นะ พากูหลอนตลอดเลย
สีสัวตา
ทุกวันนี้กูจะเป็นเหมือนคนวิปริตอยู่แล้วเนี่ย
ชอ อ่ะอ่ะอ่ะว้าวแชร์ไปครับทุกคน ปวดร้อนเลยครับนะ
เฮ้ย
ใครร้องวะ
เดี๋ยว มันได้ยินไหม
กันแหละที่ทำได้ผู้เดียวในชีวิตให้เธอ
ได้ยินไหม แชร์พวกเราก่อนนะครับ
เอา
ไปด้วยกันสามคน
กันไม่ได้เปล่าก็ไม่เปล่า
เดี๋ยวเราจะไป
รู้ที่วันฉันขาดเธอเย่
ให้ดูเลขนะ
เย่ เย่
พร้อมยังอ่ะ
ฉันคิดถึงเธอ
พร้อมยัง เป้พร้อมยังเป้ แชร์พวกเราก่อน
หืม หืม เหมือนใครเหยียบอะไรหน้าประตูเลยวะไม้มันลั่น
ไอ้เป้
อือ เป้
ฝาบ้านเลยวะ
ที่คนดู ไม่แชร์เลย
พร้อมแล้วเตรียมเลยพร้อมแล้วลุยเลยพร้อมแล้วลุยเลยลุยเลย
ไม่ไม่แชร์เลยอ่ะ
ไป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 
ไม่แชร์เลย
ไม่ต้องดูเลขอะ
ใส่
อยากดูเลขไหมใกล้วันแล้วนะ
มึงใส่กล้องดีๆดิ
ฮะ
ใส่กล้องดีๆดิ
ใกล้วันแล้วนะ
ไปเลยพี่ไปดูเลขผมนั่งนี่
มันเบี้ยวอยู่เนี่ย
ไหนอ๋อ
ช่องเหี้ยอะไรวะ
ใกล้วันแล้วนะ
ไม่รู้ว่าช่องอะไร
แชร์นะครับ
ลุกดิ
ไป
เอาเลยพี่
ไปดิ
หิวน้ำเหี้ย
ไปด้วยกันดิ
ไปขอดูถูดู เร็ว
มึงอย่างงอแงดิ
ลุก ลุกสิ
โอ้ยลีลากูเองไอ้สัตว์เอ้ยไปเราไปกูไป
โห กูคนเดียวเลยมา
แหมทำนี้ทำเก่ง ตอนที่ผมไปคนเดียวนี่ไม่พูด โชคดีพี่
เบียร์มึงตามกูมาเลยนะ
เฮ้ย
มึงส่องชัดๆเลยนะไอเบียร์
น่ะ
เบียร์มึงส่องชัด
นะโม
ไอ้เป้เหี้ยเป้มาด้วยกันไอ้สัตว์ ดิลุกดิ มาด้วยกันเราไอ้นี่มันไม่ออก ลุกดินี่กูก็เสียวด้วย
กูก็นึกว่ามึงเดิน
ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยนั่งดูพี่เบียร์ ไอ้สัตว์โลกแล้วโลกแล้ว
ไป ลุก
ไป มาไอ้กูนำก่อนก็ได้มา
เฮ้ย
เฮีย กูบอกแล้ว กูบอกแล้วไอ้เป้ มึงอะ
ใช่พี่สาวครับ พี่ครับ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ก็แก๊กก็แก๊ก
ปากแป๊บนึง
เฮ้ยเอาแล้ว
เป้ใจเย็น
เอาแล้วไอ้เป้เดือดแล้วไอ้เป้เดือดแล้วไอ้สัส
เป้อย่า
เดี๋ยวไปกองมันกินนะ
เฮ้ยมึงมึงจะทิ้งไม่ได้นะ
อุ้ย เป้เดี๋ยวว่า
เป้
ไอสัตว์ยืนฝางเลยพี่ ร้องด้วย
มีเสียงร้อง
เป้ เมื่อกี้มึงจับประตูเปล่า
จับไหมนี่จับไม่อยู่จับ
ไม่ได้จับ
เอาดีๆ
ไม่ได้จับ
เสียงแบบนี้
เว้ย โอ้ย
โอ้ย
ไอ้แสบมึงไม่เอาวอลถือวอลด้วยวะ
มึงถืออะไรเป้ เอามา
ไปเอาวอลมาด้วยกูจะ เฮ้ย
ไม่โดนนะ พร้อมหรือยังที่จะก้าวเดินออกไปจากข้างนอกแห่งเวหานี้
ไปนะไปเอาเลขให้ดูเอาเลขให้ดู ถือว่าไว้
เดี๋ยว
ถือว่าไว้ ถือว่าไว้ เฮ้ย
โอ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย เฮีย เฮ้ยไอ้เป้ยืนแล้วนะไอ้เป้
อะไรพี่วิ่งหนีอะไรกัน
ไอ้เป้มึงดูดิ
ไอ้เป้ยืนยืนข้างหน้า
อัม อัมชัว
ไอ้เป้ยืนข้างหน้า
ไม่มี ใครร้อง ใครร้องอยู่หน้า
เป้
โอ้โหสัตว์จับพระเลยเหรอพี่พี่สบายเขียวผมพันไว้ตรงหัวเรือแล้วพันอย่างดีเลย
ก็ใช่ไง
แล้วเมื่อกี้
ยังยืนอยู่เลยอะ
เป้เอาจริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าขาวจั่วเลย
<laughs> ไม่นางจ๋า ร้องที่อะไรครับ
ยืนหันหลังอยู่
พี่
นี่กูซูมไปเขาดูก่อน อย่าบังอย่าบังอย่าบังร้อน
มันต้องซูมแล้วอยู่ในลูกตากูเลยพี่ เย็ดแม่พี่
เฮ้ยไอ้สัตว์ซูมไม่ได้
เย็ดแม่พี่ยังขาวไอ้สัตว์
ทิ่มแม่งเลย
ยังขาว ไอ้เหี้ยขาวไม่พอขาวซีดเลยสัตว์ซีดเลย
ทีมในลำ
ทิ่มอยู่เนี่ย เนี่ยมีอะไรเนี่ย
ช้างกูอยู่ไหนนี่ครับช้างอยู่นี่นะครับนะ ของหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อไม่อยู่แล้ว
เนี่ย
ก็ไป ซูมกลับไปได้เหรอ
ดูกลับไม่ได้
เนี่ย เบียร์กูทิ่มอยู่เนี่ย อุ้ยใครดึงไปวะ เบียร์
พี่ขยับด้วยนะ
อีเขียว
ขยับแล้วขยับ
อีเขียวเก่งจริงมึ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 งเข้ามาเลย มีขาวเหรอ มีขาวพี่ไปดูดิ จับได้เลย จับดิ
เฮ้ย ไม่มีขา เดี๋ยวที่ครูเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะสบายเขียวแน่นอนสบายเขียวแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เป้
ขาวขาวจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียไอสัตว์ นิ่มแป๊ดเลยเฮีย
อะไรอ่ะ
อะไร
ตูด
เฮ้ยมึงพูดไปเล่น
กูจิกหัวแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เขาร้องอะไรอ่ะพี่ จริงๆเราต้องล้วงอย่างนี้เลย มันใช่ป่าวะเนี่ยพี่เอาดีๆ
มันมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
แต่เมื่อกี้ที่เห็นนะคือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ย
คือหน้าขาวเลยนะ
มาอยู่นี่ได้ไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเบียร์มึงนี่ไหว
นะโมธัมโมสังโฆนะโมธัมโมสังโฆนะโมธัมโมสังโฆ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
จะวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง ดู
เฮ้ย
ดู
ตีแม่ง
ดึงไว้ ไอ้เหี้ยเย็นเลยสัตว์มือเย็นเลยเหี้ยพี่ แม่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เหี้ย
ทำไมนี่เขาอยู่ในนี้เนี่ยเนี่ย
ไอ้สัตว์เย็นเยือกเลยพี่
นี่อยู่ในห้องแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่างมือโดนน้ำแข็งอ่ะเย็นๆน่ะ
กูว่ามันเข้าไม่ได้หรอก ขยับกูตีอ่ะ
แค่นี้ยังตกใจเลยพี่ ตีแม่งก่อนเลยเมื่อกี้ก็เห็นหน้ากันหมดนี่หน้าขาวซีดเลยอ่ะ
ขยับกูตีอ่ะมาดิ
แล้วผมเนี่ยอยู่หน้านี่เห็นชัดเลยเฮียพี่
จะตีให้ร้องเลยมึง อีเขียว
เมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้
จบเรื่องสัตว์ ทีนี้
เคลียร์ผักออกไปตั้งแต่แรกก็จบ
ทีนี้เราเราจะไปดูเลขยังไงที่สบายอ่ะเฮ้ยที่เรือทีนี้เราจะไปดูเลขยังไงที่เรือ
ก็เดินไปเลยดิ
ผมเป็นคนผู้เปิดเนตรไปครับ
จะออกกันยังไงทีนี้ อ้าวไหนอะบอกนี่
อ้าวก็ไปดิ
มาด้วยกันนี่
ขอเปิดทาง เปิดทาง
สบายอยู่ สบายอยู่ว่าดูดิที่ประตู
เปิดทางเปิดทุกทิศเปิดทุกทาง
อย่าเอาเข้ามานะ อย่าเอาเข้ามานะลอม
ไม่มี ไม่มีสบาย
ออกไปดูดิเฮีย
สีเขียว
ออกไปดูดิ
อยู่ไหน แม่นางคงห่มกลับไปแล้วไง
ไม่มี
ไม่นาน
ไม่มี เดียว
สงสัยจะโดนแล้วไง
เอาดีๆ
อ๋อ
ไอ้สัส เฮ้ยอย่าบอกนะอยู่ที่เรือไอ้เหี้ย
ครับผม ไม่ได้อยู่ที่เรือครับยืนที่เรือเลยครับ
มึงเอาดีๆเหี้ย
ยืนชี้หน้าเลยครับ
โอ้ยดูดูดิเขาดิ
แม่นางพูดเลย
เหี้ยกูเสียวอ่ะ
จะยอมหรือไม่ยอมแค่นี้
ไอ้สัส มึงเอาดีๆ
เราอยู่แล้วสามคน
อยู่อยู่ที่เรือจริงปะเนี่ย
จริง ผมมีสาม เอาไงให้เลือกแม่นาง
อยากได้คนไหนเป็นผัว
ไม่อยู่ที่เรือจริงไหม
หืม
อยู่ที่เรือจริงไหม
อยู่ที่เรือแต่ยืนอยู่
มันไม่ใช่ผ้ายืนหยินนะพี่มันเป็นตัวเลยด้วย
ยืนอยู่ไงเพื่อน
ไอ้สัตว์
เอาดีๆ
นี่มันชีวิตจริงด้วย
ไหน
แชร์กันยัง
ยังอยู่จริงๆ
ไหนอะ
ตรงนั้นตรงหัวเรือ
ไม่มี ไม่มี
นี่
ไหน
เดินออกเลยเดินออกมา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 เลยพอแล้วพอแล้วยิ่งดึกยิ่งหลอนยิ่งน่ากลัวไม่เอาไม่
ผ้าก็ไม่มี
ถูไปถูเลขก่อน
เอาไม่เอา พอแล้วพอแล้วออกมาออกมา
ไปถูเลขก่อน
เดินออก
ไป
ในเมื่อเราสัญญาทุกคนแล้วว่าเราจะถูเลข
สัญญาแล้วเป้ไปไปด้วยกันไปถูที่
เป้ไปดูไปดูก่อน เป้ ดูเลขก่อน
เหม็นอะไรตายวะเหี้ย คาถาบุกเบิก สหสเมธ ยิงพีเล เดี๋ยวพี่เอาพานมาคืนกันแล้วเหรอ แล้วก็ถุงอ่ะ
คืนหมดแล้ว
แล้วผมพันผ้าไว้หัวเรือดีเลยนะ แล้วมันไปได้ไงอ่ะ แล้วของที่นี่กันนะเนี่ย เฮียได้อย่างนี้เหรอพี่ ทำไมเฮียยังไง ฮะ
ไม่กลัวไม่ต้องถูแล้วโอ๊ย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 เอาแล้ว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 เฮีย
เฮ้ย นั่นไงสัตว์ เฮีย สัตว์พี่เบียร์โดนเป็นขาเฮีย
เอาแล้วไอ้สัสออกเหอะไอ้เฮียไอ้ลาม ไอ้สัสกระตุกขากูเพื่อนเลย
เฮียกระตุกไม่ว่าไอสัตว์ไฟฉายเปิดไม่ได้เฮียรูโบเลย
ไอเบียร์ถ้ามึงล่วงมันเมื่อกี้จบเลยนะ
เฮ้ยก่อนไปต้องดับเทียนก่อนพี่
ดับทีก่อนล้อมขึ้นมาดับเลย ไอ้เหี้ยมีคนดึง
ไฟยังดับไฟพี่ดับ
ดับเลยดับเลย
ดับ
ดับเลย
ดับยุงดับเทียนยัง
ดับเลยไอ้เหี้ยดึงกูจริงๆด้วย
ดึงดิ
กูเกือบร่วงเมื่อกี้
สัตว์เห็นแขนนี่ซีดเลยเฮีย
เห็นแขนเหรอ
เห็น ตอนนี้ปุ่มไฟฉายเนี่ย
ดับดับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม
ออกดิอี ออกดิอี รอเหี้ย กูด้วยออก ออกดิ
ได้ยินปะ
มึงแค่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
เฮ้ยใคร
มึงแค่ได้ยินเหรอ
เบียร์ ไอเบียร์ไอเบียร์ไอเขียว
มึง มึงมึงไม่เห็นใช่ไหม
มันชี้ได้อยู่
อยู่ตรงไหน
ตรงตรงตรงนู้น
พี่สบายเขียวอยู่นี้ไหมอ่ะ
อยู่ที่พื้นเลย
ไหน
เฮ้ยไปไปเถอะไอ้สัสกูกูเสียว
ไหนวะเบียร์
ไอ้เป้
ครับครับ ผมมาดูความเรียบร้อยครับตรงไฟครับ
ไอ้ลมนี่เหี้ย
ไหน
เอ้า
อะไรอ่ะ
กู สไปอยู่ข้างใน หายไปแล้ว หายไปแล้วอะ ไปเหอะทุกคน ไม่ไม่ไหวว่ะ ไอ้ยี่ดึงขากระตุกเกือบร่วง แมวอย่างนี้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  สบายอยู่ในห้องไม่อยู่แล้วตอนนี้ไม่อยู่แล้ว มัดรวมวีสอง
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
มัดรวมวีสอง
สิบเลยเฮ้ยดู
เออใจเย็นๆใจเย็นๆกูรู้แล้วใจเย็นมัดรวมวีสองเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะทุกคนพรุ่งนี้
อยู่บนต้นไทร
TikTok มัดรวมสองทุ่มครึ่งเจอกันเวลาเดิมจะเป็นที่ไหนรอติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนดูดิ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะไอ้เป้ไอ้เหี้ยอย่าวิ่งหนี
ไอ้เป้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนไอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงอยู่กับกูก่อนไอ้เป้ไปแล้วมึงอยู่กับกูก่อนขอบคุณ
เฮ้ย
เอฟ ซี ทุกคน มาเหี้ยมึงไปนู่นแล้ววะ
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงไป
มัดรวมวีสองเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะ
ครับขอบคุณนะคุณเอฟ ซี ทุกคนนะครับนะ
พรุ่งนี้
เจอกันสองทุ่มครึ่ง
TikTok มัดรวมสองทุ่มครึ่ง ไปก่อนแล้วเหี้ย
หลบหลบกูมึงหลบ
ไปก่อนแล้ว
ให้